เหตุการณ์นี้เลยนะครับนะสถานที่บริษัทที่ทุกคนรับกำลังติดงานอยู่เนแค่3คนนะครับทำสไตล์แบบชิวๆเมื่อกับเพื่อนบ้านแต่มีคนนึ่งนะครับที่เหมือนจะไม่วางงานที่บ้านเนี่ยครับโทรมาหาบอกกับผัวตัวเองว่าลูกเนี่ยครับป่วยและเพื่อนๆสด้านที่ได้ยินนะครับมันก็ได้เอาใจช่วยบอกคุณกลับบ้านไปรวยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยครับจะช่วยคุณเองซึ่งไอคนที่นั่งเงียบๆเองนะครับก็ไม่พูดไม่จาปิดโน้ตบุ๊กดีกว่าครับเพราะว่าบ่นแม่งน้อยและเม่อได้โทรหาเมีกรอบครับบอกที่รักเดี๋ยวผม ีเวลาก็คือผ่านไปทีๆนะครับตอนนี้เนี่ยครับกายฮาทุ่มนาฬิกาโรเล็กซ์ซะด้วยเล่นหนังจนรวยเลยน,นะไอส้สามตัวนางเอกนะครับมันก็ได้มานาั่งข้างๆบอกระหว่างงานเนี่ยครับพักพักกันหน่อยดีกว่าไหมคืนนี้พวกเราน่าจะอีกยาวไกลไม่รู้ทำไมนะหัวหน้าต้องให้เคียร์งานให้เสร็จแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยค่ะคือหนูไปกดน้ำมาพวกเรามากินให้สดชื่นแล้วก็ไม่พักกันหน่อยไหมคะรุ่นพี่มันก็บอกจะดีหรือเปล่านะหัวหน้าไม่ให้มากินซะด้วยแต่สุดท้ายก็คือร่วมด้วยครับสักไปสี่ห้าป่องนั่งกินยันตาชมซึ่งตัวนางเอก ไม่ได้หรอกมั้งพี่เกงใจแต่สุดท้ายเป็นไงเลยครับก็ไม่มีบ้านกลับเรียบร้อยสิครับนังเอกพามาถึงห้องพองก็ทอดถุงน่องครับโชว์หน้ารุนปีแต่ก็ยังไม่สะทบสทานนะครับเพราะว่าจิตแข็งอยู่ดีเลยทำให้น้องนางเอกเรีบลุกที่นี่นะครับไปเปลี่ยนชุดดีกว่าจนสักพักหนึ่งนะครับหลาย10นาทีต่อมาเธอก็ได้เดินมาหาครับพอมกับชุดให้เปลี่ยน เฮ้ย <He> เหมือนจะมีเสียงนะครับแต่ฉากนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะเอกก็ได้เดินกลับไปครับพร้อก็หยิบเบียร์ให้กินนั่งไปตรงข้างหน้าต่อเลยนะครับใจเนี่ยนะก็เริ่มมีนิ่งเพราะามันช่างเนรมุนจริงครับใครเห็นฉากนี้ก็ทนไม่ไหวจนมันรู้แล้วนะครับว่าตัวผู้ชายเนี่ยจ้องใหญ่มันก็เลยได้ขยับไปนั่งใกล้ๆครับพร้อมกับคุยทันตาจ้องกันมองหน้าครับแบบอื้อหือจับมือแล้วที่นี้นะครับตัวผู้ชายเนี่ยนะก็ได้บรือก็คือกินเวลามือไปอีกแล้วส่วนฉากห้องน้ำก็คือไม่ต้องพูดครับผมลงไม่ได้แต่ถ้าอยากรู้ว่ามันทําอะไรอะครับอ๋อเสาะลงมาม่วงถ้าก่อนนั้นก็คือเปืองครับเปลืองพลังงานก่อนจะเข้านอนนะครับก็ไม่ต้องถามขึ้นางเอกที่ล้างหน้าเนี่ยครับคือ เมื่อกี้นี้เนี่ยนะมันมกระเด็นเข้าตาใช่แล้วเลยครับคุณฟังไม่ผิดมันกระเด็นเข้าตาจริงๆแต่ด้วยสกินชิปเนี่ยนะที่ผู้ชายเนี่ยครับมีแบบไม่อยู่ไม่นิ่งมันไม่เห็นหน้าสดของจริงครับฮึ่มแม่งขึ้นอีกแล้วฉากนี้ตอนเริ่มมากระตันคอแล้วครับกระทุ้งไม่หยุดเมื่อคืนนี้นี่คือจุกเลยนะครับตัดภาพอีกทีตอนเช้าตัวนาเอกก็ได้หวีผมนะครับแต่ว่าไม่ได้สาวผู้ชายก็แบบอ้าวชุดนี้เขายี้ใจหารู้ไหมครับฉากนี้คือฉากสุดท้ายแบบฟินๆครับละมุนมุนตาไม่มีอะไรเดือดท่านนะกูนึกันนน่่แฟฟิิวหลบอาจมมกุเ้ จบไปแบบกรุบกราบครับโดยที่ไม่ได้เป็นแฟนเพราะว่าพระเอกเนี่ยครับแต่งงานแล้วครับมีเมียเห็นแหวนมันไหม,มแล้วถ้า